เจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ Central Associate ส่งข้อสอบออนไลน์ Assessment กลับมาหาผู้สมัครแล้ว ซึ่งพี่ลักษณ์เคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าในกลางเดือนมิถุนายนเซ็นทรัลน่าจะเริ่ม process การคัดเลือก ซึ่งเขาส่งมาแล้วนะ วันนี้วันที่แปดเอ้ยวันที่ เจ็ด มิถุนายนเพิ่งจะส่งข้อสอบมา ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่า Central Associate เป็นที่หนึ่งที่ดีมากๆ มีการวาง position การจ่ายที่สูงคือ ห้าสิบเค บวก และที่สำคัญทุก หก เดือนจะมีการปรับฐานเงินเดือนให้ แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี และพี่ลักษณ์ไม่ได้ยินข่าวว่าเขามีการ turn คนออกระหว่างทางนะ เอ็ม ที ไหนที่ไม่ turn คนออกระหว่างทางอันนี้คือดีมากนะ แปลว่าองค์กรนี้ยั่งยืนเพราะพี่ลักษณ์จะบอกว่าใครอยากโตกับที่นี่แนะนำมากๆ แล้วเขารับแค่คนที่จบโทเท่านั้น ซึ่งยังคงสมัครได้อยู่ ส่วนใครสมัครแล้วโปรไฟล์ผ่านตอนนี้กำลังทำข้อสอบ ถ้าจะไปเองเตรียมเองพี่ลักษณ์แนะนำให้ใช้เป็นเซตหนังสือ สาม เล่ม เพราะที่นี่คุณต้องทำ เอ ไอ Interview ด้วย เซตสามเล่มประกอบไปด้วย หนึ่ง คือแบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อ ข้อสอบที่นี่เป็นข้อสอบ เอช เอส แอล แบบไม่มี choice คุณต้องหาคำตอบเป็นตัวเลขได้ คุณต้องรู้ก่อน เพราะถ้าไม่ฝึกทำไปเจอข้อสอบจริงโลกตกใจคำตอบยังหาไม่ได้เวลาหมดแล้วนี่คือปัญหานะ เทคนิคในการทำข้อสอบ เอช เอส แอล คือไม่ต้องทำครบทุกข้อก็ได้ แต่ข้อที่ทำจำเป็นจะต้องถูก เพราะฉะนั้นไปฝึกซะจากแบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อ ในขณะที่ตอนนี้ เอ เอส The Master ก็กำลังทำข้อสอบ Fitness Genesis เล่มเดียวใช้ได้กับทุกโครงการ L'Oreal จะสอบข้อสอบ Qualify เล่มเดียวก็ใช้ได้กับทุกโครงการเช่นเดียวกัน มันมีข้อสอบทุกข้อทุกแบบอยู่ในนั้นแล้วไปฝึกจากตรงนั้นให้ครบทั้งเล่ม สอง ก็คือหนังสือ Young Blood ใช้เตรียมความพร้อมในการสัมภาษณ์ รอบ เอช อาร์ ไปจนถึงรอบ Final จะต้องเตรียมอะไรบ้างภาวะผู้นำอะไรต้องนำส่ง ไป Deliver หรือเทคนิคในการทำแต่รอบเป็นยังไงมีให้ท้ายเล่มไปใช้ซะ แล้วน้องหลายคนเข้าได้จาก Young Blood นะ สุดท้ายข้อที่ สาม คือผ่าน เอ ไอ Interview ง่ายๆ ต้องรู้เทคนิค เพราะว่าที่นี่จะต้องทำ เอ ไอ Interview เอ ไอ Interview จุดตัดคือกรรมการถามเราไม่ได้ คุณต้องเล่าตัวเองให้ยังไงก็ได้ ให้กรรมการเชื่อถือ คุณจะเล่ายังไงล่ะ มันต้องมีเทคนิคของมัน เพราะฉะนั้นใครจะไปผ่านด่านที่ผ่านด่านเหล่านี้ด้วยตัวเอง ให้ใช้เป็นเซตหนังสือ สาม เล่ม ส่วนใครบอกว่าพี่รักอยากรู้ logic ด้วย อยากจะ advance ไปมากกว่านั้น ให้เรียนเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ คอร์สเรียนออนไลน์ทำให้คุณรู้ว่าหากว่าคุณเก่งอยู่แล้ว คุณจะนำส่ง deliver อะไรให้กรรมการ เราต้องรู้กรรมการถึงจะนำส่งได้ตรง เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าในรอบเดือนพฤษภา มีน้องที่ใช้ combo set เข้า เอ็ม ที ได้ สอง โครงการเป็นกลุ่ม ห้าสิบเค บวกหมดเลยนะ ถ้าเราเก่งอยู่แล้วพูดไม่มีปัญหาพี่รักเป็นคนที่มั่นใจอยู่แล้วด้วยประสบการณ์ก็ดี ไปรู้หน่อยนึงว่าเขากำลังตามหาอะไร คุณจะได้ deliver ให้ถูกนะ logic สำคัญนะ เทคนิคสำคัญ เพราะถ้าคุณรู้เทคนิคทุกคนเก่งหมดนะ หน้างานทุกคนจบเก่งหมด คือมหาลัยชั้นนำบางคนจบต่างประเทศจบอินเตอร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอันดับสองเป็นประธานเป็นหัวหน้า ทุกคนโปรไฟล์ดีหมด แต่ปัญหาคือคุณนำส่งได้ดีต่างกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ การรู้มันสร้างความได้เปรียบกว่ามาก เพราะมันเพิ่มความมั่นใจ หากว่าประเมินว่าตัวเราเองเก่งอยู่แล้ว อยากจะรู้แค่เทคนิคพี่ลักษณ์ใช้คอร์สเรียนออนไลน์ ซึ่งคุณจะได้สิทธิ์ในการปรึกษาพี่ลักษณ์ฟรี หก เดือน ซึ่งน้องๆส่วนใหญ่ชอบการปรึกษาฟรี เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเราไป process แต่รอบพี่ลักษณ์หนูถึงรอบ เอช อาร์ แคปจอมาให้พี่ลักษณ์ พี่ลักษณ์จะส่ง secret กลับไปให้ว่าที่นี่รอบนี้คุณต้องต้อง acting ยังไงบ้างเหรอ มันมีจริตสำคัญยังไงบ้างเหรอ พี่ลักษณ์จะมีส่ง secret ไปให้พวกเรา เพราะฉะนั้นตั้งแต่รอบ เอช อาร์ รอบ Assessment รอบ Final พี่ลักษณ์จะมี secret ไปให้เสมอ แต่คุณต้องแคปจอมาขอหลักฐาน เพราะไม่งั้นเราไม่สามารถจะให้ secret ทุกคนได้หมดนะ เฉพาะนักเรียนที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์หรือคลาสสอนสดจะได้ secret เหล่านี้ไป เพราะฉะนั้นพี่อยู่กับเรา หก เดือนเต็ม ไปที่ไหนแคปจอมาปรึกษาได้เลย นี่คือคอร์สเรียนออนไลน์นะ ถ้าเราเก่งอยู่แล้วอยากอยากที่จะไปเนี่ยต้องรู้logic หน่อยนึงให้ไปเรียนคอร์สเรียนออนไลน์ แล้วจะได้ของแถมเป็น secret ด้วย ถ้าเราไปที่ไหนแคปจอมาปรึกษา ส่วนใครที่รู้ตัวว่ามีปัญหาพี่ลักษณ์ผมมีปัญหาสื่อสารพี่ลักษณ์หนูมีปัญหาหนูไม่รู้จะเอาอะไรไปคุยกับเขา ถ้าเรายังรู้สึกว่ามีปัญหาเหล่านี้ให้ upskill จากคลาสสอนสดซึ่งเป็นคลาส all in มี five day กับ seven day ยิ่งใครที่บอกพี่ลักษณ์หนูจบไม่ตรงสายแอนแอนนะ จบไม่ตรงสายไม่ใช่ประเด็นค่ะ เพราะว่าจบไม่ตรงสายไม่ใช่เลย เพราะว่า MT ทุกที่แค่คุณมีปริญญาหนึ่งใบ ถ้าหากเขาไม่ specific เช่นต้องจบวิศวะเท่านั้นจบไฟแนนซ์เท่านั้นคุณไปได้หมดนะ เพราะฉะนั้นตัดข้ออ้างเหล่านี้ออกไปแล้วมา all in กับตัวเองคือเรียนฝึกทำตัวเองให้เก่งขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ สิ่งนี้จะช่วยเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ตัวว่ามีปัญหา เช่น รอบ high season ไปอ๋อตกรอบ เอช อาร์ พี่ลักษณ์อ๋อตกรอบ Assessment พี่ลักษณ์อ๋อตกรอบ Final พี่ลักษณ์ตกรอบไหนมาแก้ปัญหาที่รอบนั้น ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้ฝึกฝนไหวพริบเยอะขึ้น เพราะฉะนั้น all in กับตัวเองเรียน five หรือ seven day และถ้าดีคือ seven day นะ seven day ออกแบบตั้งแต่เราฝึกสอบจนไปถึงการ Final Interview ส่วนใครบอกพี่ลักษณ์หนูเก่งคำนวณอยู่แล้ว ก็ให้เราเรียนที่เป็น part วิเคราะห์หรือ part ของการสัมภาษณ์เพิ่มขึ้นแทน เพราะฉะนั้นใครจะไปเตรียมตัวเองดีๆ ปรึกษาเข้า MT ทั่วไทยค่ะ ปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราส่วนรอบอื่นๆนั้น จะมีอะไรบ้างของเซนทรัลหลังจากผ่านรอบนี้จะมี เอช อาร์ Interview จะมี Assessment แล้วก็จะมีเรื่องของการ Final Interview ซึ่งทั้งหมดทำเป็นระบบออนไลน์หมดเลยนะ ของเซนทรัลทำออนไลน์หมด เพราะนั่นแปลว่าอะไรอยู่ต่างประเทศสมัครได้ อยู่ต่างประเทศก็เรียนกับพี่ลักษณ์ได้ เพราะคลาสสอนสดเราเรียนกันผ่าน Microsoft Teams เพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมไปก่อนดีกว่าเสมอ ปรึกษาได้ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ